ตรงนั้นแหละเดี๋ยวปลิว สวัสดีครับ ตอนนี้เราออกเดินทางออกจากเกาะ เหลากานะครับ มุ่งหน้าไป อีกเกาะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราว่าขึ้นมากินน้ำจืดเรียบร้อย หลังจากกินน้ำเค็มกันอย่างอร่อยอร่อยก็ตบด้วยน้ำส้มเอ้ยส้มนะครับ ส้มคั้น ส้มแกะจากมือนะฮะดูบรรยากาศวิวไปต่อนะครับ
ไม่ได้กินนะไม่ได้กินนะน้ำเค็มไม่ได้กินนะ
เหรอ
น้ำ
เมื่อกี้ผมลงไปปุ๊บก็เข้าไปอึกหนึ่งเลย
อ้าวแล้ว
แม่พี่ส้มมากเลยนะ นะ กุ้งไม่เน่าสักหน่อยหัวกิ๊บกิ๊บกิ๊บ
มองไปก็ไม่เห็นอะไรนะ
ตาใช่มันมองไม่เห็นสายตาไม่ดี
เห็นแค่ปลาไหวๆ
มันมีแม่เนี่ยแบบคนแบบนั้นนะ
ไม่เอา